ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าสันติภาพนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นและเป็นเรื่องที่ มนุษย์ในโลกนี้ต้องสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นสงครามที่เคยเกิดขึ้นการเข่นฆ่าที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สงครามครูเสดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจนกระทั่งมาสงครามเย็นไม่เคยสร้างผลดีให้กับโลกของเราเลยมีแต่สร้างผลร้ายให้เกิดการเข่นฆ่าเสียหายซึ่งชีวิตและทรัพย์สินต่างๆไปมากมาย